สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมพบกันวันนี้ ตี 5:30 23 กรกฎาคม 2565 ครับ ยังอยู่ที่เรื่องเงินพิเศษผู้สูงอายุนะครับ จ่ายเงินพิเศษให้ผู้สูงอายุ2อย่าง จ่ายอีกวันไหน คำว่าเงินพิเศษก็หมายถึงเงินอื่น ที่ได้รับนอกเหนือจากเบี้ยยังชีพปกติอันนั้นเรียกว่าเงินพิเศษครับ ส่วนเงินปกติก็คือเงินเบี้ยยังชีพที่ผู้สูงอายุรับทุกเดือน ตั้งแต่เดือนละ600 700 800 พันตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนั้นอันนั้นเรียกเงินปกตินะครับรับทุกวันที่10ทุกเดือนอยู่แล้ว วันที่10เดือนใดเป็นวันหยุดก็จ่ายวันทำการก่อนวันที่10อันนั้นไม่นับนะครับเพราะได้เป็นประจำทุกเดือน แต่เงินที่ไม่ได้เป็นประจำทุกเดือนเนี่ยมาเป็นครั้งเป็นคราวนี่อันนี้เขาเรียกว่าเงินพิเศษตอนนี้มีอยู่2อย่างจ่ายอีกวันไหนมาดูครับ15 สิงหาคม 2515 ครับเป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงเป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อย อันนี้จะได้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้เงิน100 บาท50 บาท เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับจึงจะได้100 บาท50 บาทก็วันที่15 สิงหาคมกดเงินสดได้นะครับ แล้วก็19 สิงหาคม 2515 อันนี้เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุตามมติคณะรัฐมนตรี นะครับ ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตั้งแต่ เดือนเมษายน 65 อนุมัติหลักการ แล้วก็ เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมก็อนุมัติงบประมาณงบกลางเพื่อจ่ายและก็จ่ายผู้สูงอายุไปแล้วเมื่อ 19 กรกฎาคม 65 จ่าย 4 เดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎานะครับ เมื่อ 19 กรกฎาคมจ่าย 4 เดือนไปแล้ว ส่วน 19 สิงหาคมนั้นเป็นการจ่ายเดือนที่ 5 ก็คือเป็นเงินของเดือนสิงหาคมครับ ก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารให้ผู้สูงอายุ ส่วนผู้สูงอายุรายใดที่เคยรับเบี้ยยังชีพเป็นเงินสดก็จะจ่ายเป็นเงินสดนะครับ วันที่ 19 ก็จะได้รับ ผู้เคยรับเบี้ยยังชีพทุกเดือนเป็นประจำ600ก็จะได้รับ100นะครับ19 สิงหาผู้เคยรับเบี้ยเป็นประจำเบี้ยยังชีพเป็นประจำเดือนละ700 19 สิงหาก็จะได้รับ150ผู้เคยรับเบี้ยยังชีพเดือนละ800เป็นประจำเงินพิเศษ19 สิงหาก็จะได้รับ200นะครับผู้เคยรับเบี้ยยังชีพเป็นประจำเดือนละ 1,000 19 สิงหาคมก็จะได้รับ250 บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารบัญชีเดียวกันกับที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับส่วนผู้รับเป็นเงินสดก็รับที่หน่วยงานอบต.เทศบาลตามภูมิลำเนานะครับ ต่อไปครับ15 กันยายน 2565 ก็เป็นเงิน50 บาท100 บาทจ่ายเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุกดเงินสดได้ก็เป็นเงินสงเคราะห์ เพื่อการยังชีพ ผู้สูงอายุรายได้น้อยครับ15 กันยายน 65 ครับ แล้วก็ 19 กันยายน 2565 จ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษเป็นเดือนที่ 6 ก็คือเป็นเงินของเดือนกันยายนนี่แหละครับ ก็โอนเข้าธนาคาร แล้วก็จ่ายเงินสดเป็นบางราย ก็เหมือนกันกับวันที่ 19 สิงหาครับ ผู้ที่รับเบี้ยยังชีพ 600 ก็รับ 100 ผู้เคยรับเบี้ยยังชีพเดือนละ 700 ก็รับ 150 ผู้เคยรับเบี้ยยังชีพเดือนละ 800 ก็รับ 200 ผู้เคยรับเบี้ยยังชีพเดือนละ1,000มาเป็นประจำก็รับพิเศษ 250 นะครับ ซึ่งเงินพิเศษนี้ จะเหลือจ่ายเท่านี้ครับ ในเดือนสิงหากับเดือนกันยายนตามวันที่ที่โชว์อยู่ในหน้าจอ โทรศัพท์ของท่านเท่านี้นะครับ ส่วนเดือนตุลาคมยังไม่มีกำหนดจ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเงิน ช่วยเหลือพิเศษตามมติครม.จะมีอีกไหมก็ยังไม่มีกำหนดนะครับ ก็ เงินช่วยเหลือพิเศษหลังจากจ่ายกันยายนไปเดือนที่ 6 แล้ว ก็ ไม่น่าจะได้อีก น่าจะได้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ100 บาท 50 บาท อันนั้นก็ต้องรอฟังกองทุนผู้สูงอายุแห่งชาติ เขาจะว่ายังไงอีกต่อไป ในเดือนตุลาคม 65 ครับ จะมีหรือไม่มีก็รอฟังข่าวอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ